เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชม ที่หลายคนติดตามผลงานของน้องบอมอยู่ในตอนนี้นะครับ และจะเห็นน้องบอม เดินทางในการป้องกันแชมป์สร้างความประทับใจไว้มากมาย ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และยังช่วยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งต่อ พี่น้องชาวเชียงราย โดยสมทบทุนการบริจาคเงิน ช่วยเหลือน้ำท่วมจำนวนเงิน สามหมื่น บาท เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มันคือความประทับใจอย่างบอกไม่ถูก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการครองแชมป์ของน้องบอมธีรภัทรเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยน้องบอมนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการห้องข่าวบันเทิง โดยระบุข้อความว่าเลื่อนดูในโซเชียลมีเดีย เห็นลุงคนหนึ่ง แกอยู่บนหลังคาสีแดง ติดอยู่ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง ผมรู้สึกเห็นใจมาก เลยบริจาคไปประมาณ สามหมื่น บาท ผมคิดว่าเงินอาจจะไม่ได้มาก แต่คงเป็นประโยชน์กับพี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ที่นั่น ถึงเงินจะไม่มาก แต่อยากช่วยเท่าที่มี ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ และนี่ก็คือคำพูดของน้องบอมที่ให้สัมภาษณ์ในห้องข่าวบันเทิงที่ผ่านมานะครับ และเป็นที่น่าจับตามองกับแชมป์คนใหม่ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องบอมธีรภัทรที่สามารถคว้าเงินรางวัลทะลุหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับคุณผู้ชม และจากความฝันเล็กๆของน้องบอม เป็นจริงแล้วนะครับคุณผู้ชม ที่สามารถเอาเงินล้านกลับบ้าน ไปให้พ่อกับแม่ได้สำเร็จนะครับ ต่อมานะครับ น้องบอมเป็นที่รู้จัก และหลายคนต่างเข้ามาชมในความน่ารัก และในรายการก็มีลูกชายไรอันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ และล่าสุดที่ผ่านมา แม่ตั๊กแอบเมาลูกชายไรอัน โดยแม่ตั๊กนะครับ ยังชมในรายการ Lady Plaza ว่าไรอันเป็นคนหูทิพย์ถ้ามีตัวไหนผิดพลาด จะออกอาการชัดเจน จนน้องบอมสงสัยว่าผมร้องผิดขนาดนั้นเลยเหรอ และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชม ย้อนหลังได้ใน Lady Plaza ได้เลยนะครับคุณผู้ชม และล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นภาพแห่งความประทับใจที่น้องบอมมอบเงินช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้กับน้องบีมจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนำไปเป็นทุนซ่อมแซมบ้าน คือวินาทีที่ประทับใจในรายการล่าสุดที่ผ่านมา และเป็นภาพที่หลายคนต่างมาชื่นชมในความมีน้ำใจของน้องบอมธีรภัทรและยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์อยากเห็นน้องบอมได้ครองแชมป์และหลายสมัยนะครับ มันคือภาพความน่ารักของน้องบอมธีรภัทรที่นำมาฝากคุณผู้ชม และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเสียงเพราะๆของน้องบอม และลูกชายไรอันได้ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค เข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ คือเรื่องราวดีๆ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆ ได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ